รักชนะทุกอย่างเลย ฉันต้องแพ้ให้กับเธอ โกรธแค่ไหนเกลียดแค่ไหน ต้องยอมเพราะรักแท้
ฮัลโหลยีเตอร์คอมค่ะ วันนี้เราใส่แมสนะเฮ้ย เออ ที่เรียกว่าจะทำคลิปแบบ แก้สถานการณ์โควิดนะคะแบบกิจกรรมแก้ กิจกรรมแก้สถานการณ์โควิดรอบที่สามนะคะ แล้วก็มียังไงบ้างสิบอย่างนะ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม น่าชมคลิปแบบเดินเพราะว่า ในห้องถ่ายไปข้างนอกไม่ได้เนอะเพราะว่าต้องถ่าย อยู่ที่บ้านแบบนี้นะคะเมื่อแล้วก็ เดี๋ยวมีเครื่องเขียนไปด้วยนะ แล้วก็แนะนำเครื่องเขียนเวลา แนะนำปากกาเครื่องเขียนอะไรใช้ตอนอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ แนะนำ จด lecture ด้วยนะคะ จด planner ด้วยก็ได้นะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะ หันจด planner บ้างนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือฟังฟังได้ฟังดีนะคะทุกคน วิธีที่หนึ่งก็คือ การฟังเพลงดูหนัง YouTube หรือดูช่อง Tararat Sriurai ดอทคอม ก็ได้หรือช่อง ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆเลยนะคะเพราะมันเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดนะมือใหม่ฝึกหัดนะคะ เนาะ และ นี่ เพื่อนๆเวลาว่างๆวิธีหนึ่งก็คือดูหนังฟังเพลง หรือทำการบ้าน ได้เหมือนกันนั่นแหละค่ะเวลาเรามีทำอะไรก็ทำการบ้านด้วยนะคะ นี่ ช่อง แอลกอฮอล์นะคะ อี พี ที่สองแล้วนะคะว่า รอดูนี่ทำ อี พี ที่สองหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ นี่ พี่โหน่เห็นไหมนี่ อืม แล้วก็ อุ้ย แล้วก็วิธีที่สองก็คือ แนะนำเหมือนตอน อี พี แรกนะ คล้ายๆกันเลยแล้วก็ เราก็จด ถ้าเราว่าช่วงปิดเทอม หรือพวกพี่ที่ทำงานอะไรเงี้ย ไปย้ำเหมือนเดิมนะคะจด planner lecture มันคนแบบนะ ถ้า planner หมายถึงว่า จดที่ประจำวันเราตอนทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จด ถ้าเราทำไหนเสร็จแล้วก็ติ๊กถูก ติ๊กด้วยปากกาแดงนะ เขียนปากกาเงินเอาสติกเกอร์ตกแต่งนะคะ เวลาเราได้จำเราได้ทำงานแบบไหนก็จำไว้อะไรอย่างนี้นะคะ กลุ่มเพื่อนน้องใช้วิธีแบบนี้ตลอดเนี่ยอยากให้รุ่นพี่ลองใช้นะ เด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ทำดีค่ะ มีสายแม่อธิบายเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ช่วงที่สามจะ แต่ทุกคนก็พยายามดูข่าวเรื่อยๆนะคะเป็นห่วงทุกคนมากแล้วก็เป็นห่วงลูกพี่ ว่าก่อนจันทารักทุกคนเลยว่าเป็นลูกศิษย์ครูรักทุกคนเลย เป็นลูกศิษย์ของครูคุณว่าก่อนจันทารักทุกคนเลยแล้วก็ พี่อ้อมอยู่ม หกแล้วอยากแนะนำ ให้ดีที่สุดเลยนะคะ วิธีที่สามก็คือ การทำอาหารย้ำทุกครั้งการทำอาหารก็คลายเครียดได้แล้วก็ วิธีสี่การออกกำลังกาย เดี๋ยวตอนที่พี่อ้อมถ่าย ออกกำลังกายในห้องในถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะเพราะว่า ใช้เพลงนี้แหละถ่ายนะเพราะว่าเพลงญี่ปุ่นถ่ายไม่ได้เนาะเพราะว่า หรือว่าวิธีที่ห้าคือการเล่นเกตต่อการการได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ เหมือนนี่พูดแหละการ เราได้ เราได้ดังเราได้คนดังในตัวเราฝึกเรียนรู้กันไปนะ ฝึกเรียนรู้การทำงานยูทูบเบอร์อะไรต่างๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีที่หกก็คือ การทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกครั้งนะคะแล้วก็ทุกคนเลยรุ่นพี่ทุกคนทำตาม รุ่นน้องได้นะ แล้วก็วิธีที่ เจ็ด วิธีเจ็ดก็คือ เออให้เดาเป็นการอะไร การดูซีรีส์ดูหนังอะไรต่างๆก็คล้ายๆกันแหละ หรือว่าอ่านหนังสือ หางานบ้าน แบบนี้ก็ได้วิธีที่แปด เจอกันวิธีที่สิบเนาะรอดูกันนะคะอันนี้อ่านปลาให้คร่าวๆเนาะ วิธีที่แปดก็คือเดี๋ยว การจัดมุมโต๊ะห้องนอนให้ดูน่ารักดูสวยมากขึ้นดูสไตล์ของตัวเราจัดมุมห้องนอนของตัวเราแบบไหนสไตล์ที่เราชอบแบบมาเลยนะคะ วิธีที่เก้า ที่เก้าก็คือ การเก็บผัก เก็บผักแล้วก็วิธีที่สิบคือ ให้ให้เพื่อนข้อนี้นะคะความขวัญลืมบอก วิธีที่สิบไปนะคะแล้วก็ จับอย่าลืมจัดมุมโต๊ะเครื่องเขียนที่เราชอบแบบ ออกแบบโต๊ะแบบไหนก็ได้นะคะให้ดูน่ารักดูน่าเลี้ยงมากขึ้นแล้วก็ การเรียนออนไลน์ก็ด้วยนะคะก็ เดี๋ยวเพิ่มให้อีกวิธีหนึ่ง วิธีเราไม่ต้องเล่นเกมเยอะนะแล้วก็ได้เกมจากซาคุชินะคะวิธีสิบ ควบเลยเนาะวิธีวิธีที่สิบ การ การ เล่นกันทั้งที่ผ่อนคลายสมองให้ดีขึ้นเลยนะคะแบบแต่เดี๋ยวเราเล่นเกมเยอะเนาะก็เวลาแบ่งเวลาสื่อบ้างทำการบ้านบ้างนะคะ มาให้นี้ก่อนค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยดิยังพลาดชมกันเหมือนเดิมค่ะเจอคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้พอมีประโยชน์ยังไงมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็ นี่เรา วันที่แปดเดือนของเกิดพี่แล้วเนาะสุขสันต์วันเกิดนะ จะรอนะพี่โหรักนะ นะวันนี้ค่ะคอมเมนต์นะคะคลิปนี้ในตัวเลยนะเดี๋ยวรีวิว เครื่องเขียนในตัวเลยนะคะรีวิวประกาศเนาะแนะนำใช้ดีอย่าปอดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราตัดคลิปให้ วันอื่นนะคะ อันนี้เป็นปากกาของ Faber Castell ค่ะนี่ Faber Castell นี่ก็ Faber Castell เหมือนกัน หน้าตาม้าเนาะ นี่ปากการูปหมานะเดี๋ยวจะทยอยซื้อใหม่ นี่ปากกา Pentel เหมือนกันค่ะ Pentel อันนี้ปากกาของ ไม้ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไร ในชื่อยันเพื่อนๆคะช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะปากกานี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่ รุ่นพี่ทุกคนอย่าลืมซื้อสมุด เดี๋ยวจะมีคลิปสอนจากเลคเชอร์ให้นะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ นี่สมุดลายนางเงือกแนะนำเลยนะคะ ราคาห้าสิบเก้าบาทแล้วก็รีวิวให้ดูนะ การแก้ไขปัญหาที่เท่านี้แหละเลยฝากกดไลค์แชร์คลิปนี้ด้วย ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย มีเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะแต่แค่นี้นะคะ
れど先生に呼ばれ顔赤信号。転んで流れちゃった涙笑顔に変え。